สวัสดีครับผมภัทรครับผมนี่คือรายการรีวิวไฟไหม้ครับในคลิปนี้ EP ที่ 24 ครับผมจะมาให้ทุกคนมาดูกับเจ้าตัวคันสีแดงๆตรงนี้ฮะ XL Plus Sport นั่นเองคันนี้ครับผมแต่งกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญครับผมมันสะดุดตรงที่สีนี่ฮะสีแดงปั๊ดนะฮะเวลาขับออกไปครับผมเป็นโดดเด่นเป็นสง่าแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาดูครับผมว่าคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะครับด้านหน้าของเขานะฮะเริ่มจากด้านหน้าก่อนมีการติดตั้งในส่วนของตัวชุดกระจังหน้านะครับเป็นแบบชิ้นตะแกรงครับผม FORD ชิ้นนี้ผมต้องบอกว่าคลาสสิกนะฮะติดนิยมใช้กันมานานแล้วนะครับถ้าใครที่เขาเรียกว่าไม่ชอบแบบออกแนว Raptor นะครับชอบออกแนวแบบมีตะแกรงหน่อยนะออกแนวคลาสสิกหน่อยตรงนี้ผมว่าอันนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์นะครับแล้วมีการตัดขอบสีแดงของตัวหนังสือนะครับซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ทำให้สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะกระเถิบขึ้นมาข้างบนเราจะเห็นเป็นส่วนของตัวสกู๊ปฝากระโปรงที่เป็นชิ้นสีดำด้านทั้งชิ้นนะครับตัวนี้จะเป็นทรงเตี้ยนะฮะก็โดยพื้นฐานของตัวเจ้าตัวสกู๊ปทรงนี้นะครับผมจะมี texture ตรงกลางหน่อยนะครับเป็นลายคล้ายๆแบบตารางหมากรุกนะครับดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันที่ไฟหน้าก็จะมีการเติมในส่วนของตัวชุดกรอบไฟหน้าเข้าไปด้วยทั้งสองข้างพื้นฐานไฟหน้าครับผมของเดิมเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบโคมแบบ multi-reflector ข้างในจะมีการรมดำสักเล็กน้อยนะฮะจริงๆก็ไม่เล็กน้อยรมดำทั้งโคมเลยแล้วก็มีการตัดขอบแบบคลิปส้มที่บริเวณไฟเลี้ยวนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตดูมีความเท่นั่นเองทีนี้เรามาต่อที่ด้านข้างด้านข้างของเขาครับผมจะมีในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อขนาด6นิ้วพร้อมมีหมุดนะครับกระเถิบลงมาด้านล่างอีกสักหน่อยเราจะเห็นเป็นล้อครับผมล้อเป็นล้ออลลอยแบบขอบ16นะครับลายมาเวลนะครับช่วงนี้มีลูกค้าติดกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าด้วยความตัวแม็กนะฮะค่อนข้างสวยดุดันนั่นเองนะครับมีตัดขอบสีแดงสักนิดหน่อยมาพร้อมกับยาง Monster นะครับตัวนี้จะเป็น Raiden Tire นะฮะออกแนวตัว all terrain นั่นเองสเปคครับผมตัวนี้อยู่265 70 16นะครับก็ไซส์มาตรฐานนั่นเองโอเคเรามาต่อกันที่ด้านข้างสักนิดหน่อยนะเราจะเห็นเป็นลวดลายกราฟิกนะครับมีเบ้ามือจับด้านบนมีในส่วนของตัวราวหลังคานั่นเองนะครับด้านท้ายครับผมก็ไฮไลท์สักนิดนึงนะฮะในส่วนของตัว roll bar ที่เป็นทรง Outlander นะครับตรงนี้ก็ติดตั้งมาให้นะครับออกจากศูนย์ก็ติดตั้งไปให้เลยนะด้านท้ายตรงนี้กล้องเข้าไม่ถึงเดี๋ยวผมบอกให้มีอะไรบ้างมีครอบไฟท้ายทั้งสองข้างแล้วก็ตัวเบ้ามือจับด้านท้ายถ้ากล้องเข้าได้ลองดูสักนิดนึง โอเคหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมโดยรวมทั้งคันรถจะประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้าคันสีแดง XL Plus Sport คันนี้นี่เองนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ description ด้านล่างตรงนี้นะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวรถนะครับอยากจะออกรถใช้เงินเท่าไหร่นะครับจัดไฟแนนซ์ยังไงตกแต่งรถแบบไหนสวยยังไงก็โอเคผมทิ้ง contact ไว้ให้ที่ใต้ description ด้านล่างนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวอะไรกันต่อนะครับใน EP ที่ 25 นะครับหน้าตารถจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามชมกันต่อครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ